ยโสธรเนี่ยค่ะเป็นเมืองที่ทำข้าวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีเยอะในการผลิตรุ่นพ่อเนี่ยเขาก็เลยคุยกันว่าเดิมเนี่ยเขาทำเฉพาะเรื่องสมุนไพรส่งเสริมเรื่องการปลูกสมุนไพรอย่างเดียวเพราะว่ามองว่าเรื่องสมุนไพรเนี่ยเป็นการรักษาคนที่ป่วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามารู้สาเหตุว่าการป่วยของคนเรามันเกิดจากการกินก็เลยมาชวนกันปลูกข้าวทำเรื่องข้าวอินทรีย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต้นๆพอทำไปเสร็จเวลาที่เอาไปขายในโรงสีหนึ่งเราถูกกดราคาสองเราถูกโกงเรื่องตาชั่งแล้วก็สามเราถูกหักสิ่งเจือปนอะไรเยอะไปหมดทำให้มีความคิดว่าอยากจะมีโรงสีเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการสร้างโรงสีที่นี่เนี่ยค่ะเคยซื้อข้าวเปลือกได้สูงสุดถึง สี่พัน ตันเคยมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วจนกระทั่งเราถึงจุดที่ต้องบอกว่าขาดทุนก่อนโควิดปีหนึ่งสี่ปีละที่โรงสีดำเนินกิจการไม่ได้ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็เลยคุยกับน้องๆนะคะว่าเราจะปล่อยให้โรงสีเนี่ยอยู่อย่างนี้หรือเปล่าหมายถึงอยู่ในภาวะขาดทุนแล้วก็หยุดดำเนินกิจการหรือว่าเราจะไปต่อนะคะก็เราก็เลยคุยกันว่าเราควรจะไปต่อเพียงแต่ว่าเราต้องไปต่อแบบแบบในทิศทางที่พวกเราทำสวัสดีค่ะ ชื่อมาณิชราทองน้อยนะคะก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์รักธรรมชาติบ้านโศกขุมปูนค่ะเป็นเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดยโสธรเนี่ยนะคะ ก็ <coughs> ที่นี่เนี่ยค่ะเราเรียกว่ากลุ่มเกษตรกรทำนานาโซนะคะในแง่ของความเป็นองค์กรนิติบุคคลแต่ในแง่ของสถานที่ที่ทำกิจกรรมเนี่ยเราเรียกว่าโรงสีข้าวรักธรรมชาติบ้านสุขุมปูนนะคะที่นี่เนี่ยมีถิ่นมีเรื่องราวมาจากว่าที่ยโสธรเนี่ยค่ะเป็นเมืองที่ทำข้าวนะคะแล้วก็อาชีพหลักเป็นเป็นอาชีพทำข้าวทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมีเยอะในการผลิต กลุ่มพ่อพ่อพ่อนะคะรุ่นพ่อเนี่ยเขาก็เลยคุยกันว่าเดิมเนี่ยเขาทำเฉพาะเรื่องสมุนไพรส่งเสริมเรื่องการปลูกสมุนไพรอย่างเดียวเพราะว่ามองว่าเรื่องสมุนไพรเนี่ยเป็นการรักษาคนที่ป่วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามารู้สาเหตุว่าการป่วยของคนเรามันเกิดจากการกินนะคะก็เลยมาชวนกันปลูกข้าวนะคะแล้วก็ทำเรื่องข้าวอินทรีย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต้นๆนะคะแต่เรื่องสมุนไพรเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะคะทีนี้พอทำข้าวเสร็จเนี่ยเราทำข้าวแบบไม่มีการใช้สารเคมี พอทำไปเสร็จเวลาที่เอาไปขายในโรงสีพวกที่เป็นพ่อค้านะคะหนึ่งเราถูกกดราคาสองเราถูกโกงเรื่องตาชั่งแล้วก็สามเราถูกหักสิ่งเจือปนอะไรเยอะไปหมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาเนี่ยจะจะยังต่ำอยู่นะคะ ก็เลย ทำให้มีความคิดว่าอยากจะมีโรงสีเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการสร้างโรงสีที่นี่นะคะซึ่งวิธีการสร้างโรงสีเนี่ยค่ะก็โรงสีเรามีอยู่สองแห่งนะคะแห่งแรกเนี่ยเราสร้างอยู่ในเมืองที่เป็นแห่งเล็กๆนะคะแล้วก็ใช้ทุนไม่มากใช้วิธีระดมทุนจาก ญาติจากคนที่รู้จักบ้างจากผู้ซื้อข้าวที่อยู่ในกรุงเทพบ้างนะคะแล้วก็มาทำทีนี้พอทำไปการตอบรับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยค่ะเรื่องเกษตรอินทรีย์มันมันเริ่มเริ่ม มีเขาเรียกว่ามีคน อยากจะทำนะคะอยากจะทำมากขึ้นแล้วก็ความต้องการข้าวอินทรีย์มันมีมากขึ้นเราก็เลยขยายสมาชิกเดิมนี่เราเรามีสมาชิกอยู่แค่ห้าคนในการทำเกษตรอินทรีย์ทีแรกนะคะทีนี้เนี่ยพอความต้องการมันเยอะเยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มจำนวนสมาชิกพอเพิ่มจำนวนสมาชิกเนี่ยค่ะกลายเป็นว่าโรงสีที่เรามีเนี่ยไม่พอที่จะเอามาสีข้าวเราก็เลย เอาเงินจากได้ที่ได้จากการขายข้าวแล้วทุนสะสมเนี่ยค่ะมาสร้างโรงสีหมายถึงรุ่นพ่อนะคะไอเราเนี่ยหมายถึงรุ่นพ่อแม่นะคะแล้วก็มาสร้างโรงสีที่นี่บนพื้นที่ทั้งหมดแปดไร่นะคะซึ่งเดิมเนี่ยที่ตรงนี้เป็นที่ของพ่อมั่นสามสีซึ่งเป็นประธานของกลุ่มเกษตรกรทำนานาโสเนี่ยค่ะเป็นคนบริจาคให้แล้วก็ยกที่ดินให้นี้ให้เป็นทรัพย์สินของกลุ่มเกษตรกรทำนานาโสนะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ การดำเนินกิจการที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ต้องพูดถึงว่าก่อนโควิดเนี่ยดีมากนะคะมีลูกค้าซื้อข้าวที่นี่เนี่ยค่ะเคยซื้อข้าวเปลือกได้สูงสุดถึง สี่พัน ตันนะคะแล้วก็เคยมีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ที่สามสิบล้านบาทเมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราเริ่มมีปัญหาเรื่องขายข้าวเนี่ยสักประมาณสิบปีย้อนหลังนะคะซึ่งมันเกิดมาจากว่ามันมีคนที่ทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยมันมีโรงสีมากขึ้นแล้วก็มีเครือข่ายของพวกเราที่ออกไปเติบโตในหลายๆที่ทุกคนก็ซื้อข้าวแล้วก็สีแปรรูปข้าวของตัวเองมันทำให้ในทางเลือกของลูกค้านะคะที่จะซื้อข้าวเนี่ยมันมีทางเลือกมากขึ้นนะคะก็เริ่มทำให้เรามีปัญหาเรื่องยอดขายไม่ได้เยอะเหมือนที่เคยเป็นนะคะแล้วก็การลงทุนโรงสีที่ทำไปเนี่ยค่ะมันก็เริ่มมีอายุมากขึ้นมันต้องปรับปรุง จนกระทั่งเนี่ยเราเราถึงจุดที่ต้องบอกว่าขาดทุนนะคะอยู่ที่ก่อนโควิดปีหนึ่งนะคะก็รวมถึงมาถึงตอนนี้เนี่ยค่ะสี่ปีละที่โรงสีดำเนินกิจการไม่ได้เพราะว่าขาดทุนแล้วก็มันไม่ได้เพราะว่าภาวะโควิดลูกค้าไม่สั่งซื้อข้าวแล้วก็ดำเนินการไม่ได้เพราะว่า ข้าวที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะที่อยู่ในสต็อกซึ่งปกติแล้วเนี่ยความเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะต้องซื้อข้าวกับสมาชิกในราคาที่แพงกว่าขายทั่วไปก็กลายเป็นว่าข้าวที่เราซื้อเก็บไว้เนี่ยค่ะมันไม่สามารถเอาไปสีได้น้ำหนักข้าวเวลาที่เอาเอาไว้เนี่ยค่ะมันจะค่อยๆลดลงนะคะทีนี้พอมันสีไม่ได้พอถึงภาวะที่บอกว่ามันสถานการณ์โควิดมันผ่อนคลายเราเรามีคนติดต่อซื้อข้าวเราแต่ก็ซื้อในราคาที่ถูกมันก็เลยทำให้ภาวะขาดทุนพอเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ต่อเนี่ยดิฉันในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็เลยคุยกับน้องๆนะคะว่าเราจะปล่อยให้โรงสีเนี่ยอยู่อย่างนี้หรือเปล่าหมายถึงอยู่ในภาวะขาดทุนแล้วก็หยุดดำเนินกิจการหรือว่าเราจะไปต่อนะคะก็เราก็เลยคุยกันว่าเราควรจะไปต่อเพียงแต่ว่าเราต้องไปต่อแบบแบบในทิศทางที่พวกเราทำ บนบนท่ามกลางของการค้าขายที่มันอยู่บนออนไลน์มากขึ้นนะคะแล้วก็การค้าขายที่ขายตรงกับผู้บริโภคมากขึ้นนะคะแล้วก็การค้าขายที่มันต้องมีการไปออกอีเวนต์ก็ก็เลยไปรวมกลุ่มกับสมาชิกลูกของสมาชิกกันนะคะ ประมาณหกคนนะคะมามาร่วมกันทำกิจกรรมเดิมเนี่ยค่ะกิจกรรมที่นี่เนี่ยหลักๆจะเพราะทำเรื่องข้าวนะคะในช่วงประมาณสิบปีแรกแต่พอหลังจากสิบปีหลังก็เริ่มมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยทำเรื่องเกษตรผสมผสานมากขึ้นนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอทำเกษตรผสมผสานก็เอาของที่มีเนี่ยค่ะหมายถึงว่าปลูกผักด้วยเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เนี่ยแล้วก็แปรรูปเอาไปขายที่ตลาดเขียวคนกลุ่มนี้ค่ะเขามีลูกหลานที่อยู่กรุงเทพทีนี้พอลูกหลานจะกลับมาบ้านเนี่ยเขาก็มองกันว่าเอ๊ะไอสินค้าที่พ่อแม่ทำอยู่เนี่ยค่ะทั้งข้าวทั้งผักทั้งปลาเนี่ยมันจะเลี้ยงชีพเขาได้ไหมนะคะปรากฏว่าหลายคนยืนยันว่าเลี้ยงได้ แล้วลูกที่กลับมาเนี่ยค่ะเขาก็กลับมาแล้วก็มาสานต่อเพราะฉะนั้นกรรมการเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งทั้งหมดหกคนเนี่ยค่ะก็คือคนที่กลับมาสานต่อกิจกรรมของพ่อแม่นะคะแล้วก็มา เป็นแม่ค้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดถึงการการทำต่อไปเนี่ยค่ะ ชวนชุดใหม่ชุดนี้ก็จะมีชุดประสบการณ์เรื่องการค้าขายออนไลน์ประสบการณ์เรื่องการทำงานบริหารประสบการณ์เรื่องการทำงานส่งเสริมนะคะก็เอามาคุยกันสิ่งที่เราจะทำหลังจากนี้ไปนะคะหลังที่ สำหรับพวกเราเนี่ยคิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเป็นปีที่สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเริ่มมีลูกค้าสั่งซื้อข้าวเรานะคะแล้วก็มีคนมาช่วยเราหลายคนนะคะมีลูกค้าเก่าที่เขาเคยซื้อข้าวเราไปไปทำอาหารนะคะไปไปเป็นข้าวสารนะคะแล้วก็ไปหุงขายให้ลูกค้าเนี่ยก็พอพอสถานการณ์โควิดผ่อนคลายเขาก็เริ่มกลับมาสั่งข้าวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่เราจะทำต่อก็ยังเป็นการหนึ่งก็คือว่าสีข้าวสารขายเหมือนเดิมนะคะให้กับลูกค้าใหม่เพียงแต่ว่าลูกค้าก็จะตอนนี้ก็จะกลายเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่ต้องการจะซื้อข้าวเป็นข้าวอินทรีย์ข้าวสารนะคะกับกลุ่มที่สองคือว่าซื้อเป็นข้าวทั่วไปซึ่งเวลาที่เราพูดคุยกับลูกค้าเราก็จะบอกเขาว่าเลือกข้าวประเภทไหนคะเพราะว่ามันราคามันจะต่างกันเนื่องจากว่าต้นทุนการซื้อข้าวเปลือกมันต่างกันนะคะอันนี้กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สองนะคะกิจกรรมซื้อขายข้าวเปลือกที่นี่ก็ยังซื้อขายข้าวเปลือกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจากจากบทเรียนของเราที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่าซื้อข้าวแล้วเก็บไว้เนี่ยค่ะมันมีโอกาสขาดทุนมากกว่าซื้อมาแล้วขายไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะซื้อข้าวเปลือกมาแล้วก็สต็อกไว้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วเราก็จะขายออกไปหรือว่าภายในหนึ่งวันซื้อมาขายไปสำหรับคนที่เราตกลงราคากันได้นะคะ กิจกรรมที่สองนะคะเราทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองคือปกติที่นี่เนี่ยค่ะเวลาที่เรามีสมาชิกที่ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยกันเนี่ยเขาจะถามว่ามีปุ๋ยอินทรีย์ไหมนะคะเราก็จะไปซื้อจากเครือข่ายของเราเนี่ยค่ะมาจำหน่ายเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยแหละค่ะเราวางแผนไว้ว่าเราจะทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองโดยใช้องค์ความรู้ของเทคโนโลยีสรรพสิ่งอะตอมิกนาโนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นน้ำเป็นผงแล้วก็เป็นก้อนแล้วก็เป็นเม็ดแต่ทีนี้ไอ้เป็นแบบเป็นเม็ดเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าต้องใช้ทุนในการทำเครื่องจักรเราอาจจะทำไม่ได้ในปีนี้นะคะก็อาจจะเป็นปีถัดไป <coughs> แล้วก็ เนี่ยแนวทางที่เราจะทำสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือว่าเราจะใช้ให้สมาชิกเนี่ยค่ะเอาไปเอาไปใช้เทียบคู่กันกับสิ่งที่เขาเคยใช้หรือว่าปุ๋ยชนิดอื่นที่เขาเคยใช้แล้วก็ กลับมาซื้อจากเราอันที่สองคือว่าให้เขาจะใช้ในแปลงผักนะคะโดยที่เราจะมีแปลงสาธิตให้เขาดูซึ่งเราปลูกผักบนพื้นปูนไว้ที่นี่นะคะก็จะใช้ปุ๋ยที่เราทำเองนั่นก็คือเป็นกิจกรรมที่สามกิจกรรมที่สี่หรือว่าการหารายได้ช่องทางที่สี่นะคะซึ่งเป็นช่องทางอันดับสุดท้ายที่เราวางไว้ก็คือการทำบริษัทรับส่งสินค้าเองซึ่งเราก็มองไว้ว่าหลายหลายตัวนะคะก็จะดูว่าอันไหนที่ต้นทุนถูกเหตุที่เรามีความคิดที่อยากจะทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าสั่งข้าวเราต้องวิ่งเข้าไปส่งในเมืองไม่ว่าจะเป็นที่ยโสถ้าเป็นปริมาณมากแต่ถ้าเป็นปริมาณน้อยๆก็จะส่งที่อำเภอกุดชุมกะว่าถ้างั้นเราเป็นคนรับเองดีกว่าแล้วก็รับของชาวบ้านที่นี่ถือว่าเป็นการให้บริการชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะก็เป็นเป็นการทำบริษัทรับส่งสินค้านะคะ ส่วนกิจกรรมอย่างอื่นนะคะที่เราทำควบคู่กันไปแต่ว่ามันไม่ถือกับเป็นรายได้หลักนะคะก็คือเรื่องของการออกงานอีเวนต์สำหรับการจำหน่าย มีหลายกลุ่มงานมีหลายหน่วยงานนะคะที่ชวนเราไปออกอีเวนต์เพื่อที่จะไปแนะนำสินค้าของพวกเรานะคะซึ่งสินค้าหลักของพวกเราอยู่ที่นี่นะคะก็คือข้าวมีข้าวอยู่ ห้าหกสายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ที่หนึ่งซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งเวลาที่เราแปรรูปเนี่ยค่ะเราจะแปรรูปเป็นข้าวกล้องและก็ข้าวขาวนะคะข้าวประเภทที่สองก็คือข้าวมะลิแดงนะคะข้าวมะลิแดงก็แปรรูปเป็นข้าวกล้องนะคะชนิดต่อมาชนิดที่สามก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็ชนิดที่สี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ปีนี้ถือว่ามาแรงมากนะคะเพราะว่าข้าวเหนียวดำที่นี่อร่อยมากแล้วก็หอมนะคะไรซ์เบอร์รี่เนี่ยลูกค้าประจำที่ซื้อจากพวกเราไปนะคะจากกลุ่มเราเนี่ยจากสมาชิกเราบอกว่าข้าวที่นี่หอมนุ่มนะคะแล้วก็หุงขึ้นหม้อ นะคะแล้วก็อีกข้าวอีกประเภทหนึ่งก็จะคือกขหกนะคะเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดงนะคะก็เป็นข้าวที่ที่คนสนใจนะคะก็อันนี้สินค้าเราก็คือเป็นข้าวนะคะแล้วก็สินค้าอันนึงที่เราจะเอาไปแนะนำลูกค้าก็คือปุ๋ยอินทรีย์เวลาไปออกอีเวนต์นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราถูกติดต่อให้ไปขายที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งอุดรเนี่ยจะเป็นแหล่งที่คนลาวเข้ามาแล้วเขาสนใจเรื่องการซื้อปุ๋ยอินทรีย์มากแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผลผลิตผักนะคะผักเนี่ยค่ะ ที่เป็นอันดับหนึ่งของพวกเราที่นี่นะคะก็คือมะเขือเทศราชินีนะคะมีเครือข่ายพวกเราปลูกซึ่งก็ปลูกด้วยระบบอินทรีย์อร่อยมากนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นหอมเป็นกระเทียมเป็นถั่วลิสงเป็นถั่วเขียวแล้วก็เป็นงานะคะก็เป็นสินค้าที่ เขาเรียกว่า มีชื่อเสียงของพวกเรานะคะแล้วก็ทำด้วยระบบอินทรีย์ถ้านะคะสนใจที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าพวกเรานะคะก็ ดูที่นะคะเพจของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์รักธรรมชาติบ้านโศกขุมปูนนะคะหรือไม่ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของพวกเราได้ค่ะคือที่เบอร์ต่อนะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ห้า หนึ่ง หกหรือนะคะถ้าท่านใดอยากจะมาเยี่ยมชมที่นี่มาดูแปลงด้วยมาดูกิจกรรมด้วยก็มาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์รักธรรมชาติบ้านสุขุมปูนนะคะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดหมู่สองตำบลนาโศอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะขอบคุณค่ะ